เป็นบอดี้การ์ดของสาวๆ blackpink คงจะต้องทำใจกันกับความซนของพวกเธอกันหน่อยนะคะ เมื่อน้องลิซ่ามาโพสต์ภาพความน่ารักเมื่อครั้งเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ซิดนีย์ รูปอะไรอะไรก็ดูน่ารักดีค่ะ แต่ว่าภาพภาพนี้สิคะ ทำไมเนี่ยถึงได้แกล้งพี่จี้แบบนั้น บอดี้การ์ดค่ะถึงกับกุมขมับกันเลยละมั้ง โอ้ยเห็นแล้วค่ะ อดห่วงพวกเธอไม่ได้เลยนะ กลัวว่าจะได้รับบาดเจ็บส่วนพี่จีซูนะคะ ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะ สำหรับภาพภาพนี้ บอกว่าก็กำลังดูบลิงก์อยู่นะคะ โตลิสค่ะมาแกล้งพี่ทำไม ส่วนคลิปคลิปนี้นะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ดูความซนของน้องลิซ่าสิคะ ก็เต้นไปเลยสิคะ แล้วพี่บอดี้การ์ดค่ะ โอ้กุมใจค่ะ ทำตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็เดินไปอย่างที่เห็น คือความซนของเธอเนี่ยมีตลอดมาให้เราได้เห็นนะ กับโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ มีเยอะมากจริงๆค่ะส่วนทางด้านพี่จีซูเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไปออกรายการเกาหลีมีหลายคำถามนะคะที่เธอตอบแล้วก็น่าสนใจมากๆ อย่างเช่นมีการถามนะคะว่าพี่จีซูค่ะเคยไปเที่ยวหรือว่าไปเดทกันกับผู้ชายอะไรเพื่อนผู้ชายแบบนี้หรือเปล่านะ พี่จีซูก็บอกว่าไม่เคยนะคะ ไม่เคยถูกเพื่อนผู้ชายชวนเดทค่ะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเราได้เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเส้นแบ่งที่ชัดเจน แล้วก็พูดถึงนะคะ เมื่อถูกถามค่ะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งไหม พี่จีซูค่ะก็บอกว่าฉันไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมีจิตใจที่อ่อนแอนะ ฉันไม่กลัวอะไรแน่ๆ แบบง่ายๆ ฉันสามารถพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะพูดได้นะคะ คำตอบของเธอก็เป็นสไตล์ของพี่จีซูเลยจริงๆ แถมเธอค่ะก็ยังมีการมาอวดบลิงก์นะกับกิฟต์การ์ตูนน่ารักน่ารักที่โรเซ่ซื้อมาฝากให้อีกด้วย ส่วนช่วงนี้สาวๆ blackpink นะคะ ดูเหมือนว่าจะว่างเป็นอาทิตย์เลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเห็นว่าวันที่ ยี่สิบห้า นะคะที่จะถึงนี้ก็จะได้ฟังเพลงใหม่ของเจนนี่ค่ะ ที่ไปร้องในซีรีส์ The Idol ด้วยเหมือนกัน ร่วมกันกับ The Weeknd นะคะ ยังไงก็ต้องมารอติดตามกันค่ะคุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะของสาวๆ blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า